สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้เรามาเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่จะสอบเข้ารับราชการ หรือเป็นพนักงานของท้องถิ่น ที่เขาจะเปิดรับสมัครในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับ ในคลิปนี้ผมได้นำเอา ตำแหน่งที่คุณผู้ชม คิดว่าอาจจะสนใจสมัครสอบในระดับปริญญาตรีนะครับ ก็เป็นตำแหน่ง นักวิชาการ เงินและบัญชีนักวิชาการเงินและบัญชีตำแหน่งนิติกร ตำแหน่งนักวิชาการศึกษานะครับ เขา รับสมัครสอบเนี่ยในคุณวุฒิอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ เนื้องานนะครับ เนื้อหาของงานที่เราจะไปทำไปปฏิบัติเนี่ยมีลักษณะงานอย่างไรนะครับ และความเติบโตในสายงานเนี่ย มีการเติบโต อย่างไรนะครับ ความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งเป็นอย่างไรนะเรามาดูกันนะครับ ในตำแหน่งแรกนะครับก็คือตำแหน่ง นักวิชาการเงินและบัญชีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งประเภทวิชาการก็คือรับในระดับปริญญาตรีขึ้นไปนะครับ สายงานวิชาการเงินและบัญชี ก็เริ่มตั้งแต่ระดับปฏิบัติการนะครับ ระดับชำนาญการ ชำนาญการพิเศษจนถึงระดับเชี่ยวชาญถ้าเรา ปฏิบัติงานในสายงานของเราไม่ได้เปลี่ยนสายงานไปอย่างอื่นนะครับ สูงสุดอยู่ที่ระดับเชี่ยวชาญ ทีนี้ลักษณะงานที่คุณผู้ชมจะต้องปฏิบัติงานในตำแหน่งนักวิชาการเงินและบัญชีเนี่ย สายงานนี้นะครับ ก็ปฏิบัติงานการเงินและบัญชี ที่จะต้องใช้ความรู้พื้นฐานระดับปริญญาขึ้นไปนะครับ ซึ่งมีลักษณะงานที่ปฏิบัติเกี่ยวกับการเงิน การงบประมาณ การบัญชีทั่วไปของส่วนราชการ การศึกษาวิเคราะห์ ติดตามประเมินผลการใช้จ่ายเงิน การวิเคราะห์ฐานะทางการเงินและบัญชี การวิเคราะห์งบประมาณ การพัฒนาระบบงานคลัง ตรวจสอบความถูกต้องของผู้ลงบัญชีเงินสด บัญชีเงินฝากธนาคาร บัญชีแยกประเภท การตรวจสอบความถูกต้องของการลงบัญชีประเภทต่างๆ และปฏิบัติหน้าที่อื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งนักวิชาการเงินและบัญชีเนี่ยก็คือ 1 ต้องได้รับปริญญาตรีขึ้นไป ในสาขาวิชาทางบัญชี พาณิชยศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ การจัดการการคลัง การเงิน การเงินและการธนาคาร ตรงนี้นะครับวุฒิการศึกษานะครับ หรือ ปริญญาโท ปริญญาเอกในสาขาดังกล่าวนี้ก็ได้นะครับ ต่อมาตำแหน่งที่ 2 เรามาทำความรู้จักในตำแหน่งนิติกร ตรงนี้นะครับนิติกร ตำแหน่งประเภทวิชาการเช่นเดียวกันนะครับ สายงานนิติการ ตำแหน่งนิติกรเนี่ยความก้าวหน้าของตำแหน่งนี้นะครับเราเริ่มออกสตาร์ทกันที่ระดับปฏิบัติการนะครับแล้วก็เป็นระดับชำนาญการระดับชำนาญการพิเศษระดับเชี่ยวชาญนะครับสายงานนี้นะครับปฏิบัติงานทางด้านกฎหมาย มีลักษณะงานที่ปฏิบัติเกี่ยวกับการพิจารณา วินิจฉัยปัญหากฎหมายร่างพิจารณาตรวจร่างข้อบัญญัติ กฎระเบียบข้อบังคับที่เกี่ยวข้องจัดทำนิติกรรมรวบรวมข้อเท็จจริงพยานหลักฐานเพื่อดำเนินการทางคดีการสอบสวนตรวจพิจารณาดำเนินการเกี่ยวกับวินัยพนักงานเทศบาล การร้องทุกข์หรืออุทธรณ์และปฏิบัติหน้าที่อื่นที่เกี่ยวข้องซึ่งตำแหน่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีลักษณะที่จำเป็นจะต้องใช้ผู้ที่มีความรู้ความชำนาญในวิชาการทางกฎหมายนะครับ คุณวุฒิการศึกษาแน่นอนนะครับปริญญาตรีทางด้านกฎหมายนะครับทางด้านกฎหมาย จากปริญญาตรีปริญญาโทหรือปริญญาเอกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตำแหน่งที่3มาทำความรู้จักตำแหน่ง นักวิชาการศึกษานะครับตำแหน่งประเภทวิชาการสายงานวิชาการศึกษา ความก้าวหน้าในตำแหน่งนี้นะครับเริ่มที่นักวิชาการศึกษาระดับปฏิบัติการ ระดับชำนาญการระดับชำนาญการพิเศษระดับเชี่ยวชาญนะครับทีนี้ทำหน้าที่อะไรบ้างตำแหน่งนี้ หน้าที่ของเรานะครับปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการศึกษาของท้องถิ่นในด้านต่างๆ ตามที่ได้รับมอบหมายนะครับ ก็ได้แก่ปฏิบัติงานเกี่ยวกับงานวิชาการศึกษา โดยทำการศึกษาวิเคราะห์วิจัย วางแผนการแนะแนวการศึกษาและอาชีพเพื่อการจัดการศึกษาของท้องถิ่นรวมถึงการศึกษาวิเคราะห์วิจัยหลักสูตรการสร้างและพัฒนาหลักสูตรของวิชาการต่างๆในความรับผิดชอบของทางราชการวิเคราะห์วิจัยและพัฒนาหนังสือแบบเรียนการวางแผนการเรียนการจัดพิพิธภัณฑ์ทางการศึกษา จัดทำมาตรฐานสถานศึกษาตลอดจนการให้หรือจัดบริการส่งเสริมการศึกษาโดยใช้เทคโนโลยีศึกษาวิเคราะห์วิจัยทำความเห็นสรุปรายงาน เสนอแนะเกี่ยวกับการศึกษาส่งเสริมการวิจัยการศึกษาการวางโครงการสำรวจเก็บรวบรวมข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลสถิติทางการศึกษาติดตามประเมินผลดำเนินการและแก้ไขปัญหา ขัดข้องในเรื่องต่างๆในการปฏิบัติงานเกี่ยวกับการวิเคราะห์วิจัยและเสนอแนะการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลักการระเบียบปฏิบัติตลอดจนแนวทางการพิจารณาในเรื่องต่างๆฝึกอบรมและให้คำปรึกษาแนะนำในการปฏิบัติงานแก่เจ้าหน้าที่ระดับรองลงมา ตอบปัญหาชี้แจงเรื่องต่างๆเกี่ยวกับงานในหน้าที่ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการต่างๆตามที่รับการแต่งตั้ง เข้าร่วมประชุมในการกำหนดนโยบายแผนงานของส่วนราชการที่สังกัด นอกจากนั้นยังทำหน้าที่จัดทำแผนและระบบสารสนเทศ งานการเจ้าหน้าที่ งานการศึกษาปฐมวัย การศึกษาขั้นพื้นฐาน งานบริหารโรงเรียน งานบริหารวิชาการ งานการศึกษานอกระบบ และตามอัธยาศัย งานฝึกและส่งเสริมอาชีพ ส่งเสริมศาสนา ศิลปวัฒนธรรม และก็ปฏิบัติหน้าที่อื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งนะครับ ต้องได้รับวุฒิปริญญาตรี ในทาง ศึกษาศึกษาศาสตร์ นะครับ หรือปริญญาโททางด้านศึกษาศึกษาศาสตร์ หรือปริญญาเอกก็ได้นะครับในทางศึกษาหรือศึกษาศาสตร์ หรือในสาขาวิชาอื่นนะครับ ที่กจกทหรือกอบตรับรองให้บรรจุและแต่งตั้งเป็นพนักงานครู หรือข้าราชการครูได้นะครับต้องไปดูตัวประกาศของ ท้องถิ่นด้วยนะครับ ว่าเขากำหนดคุณวุฒิอื่นๆเนี่ยคุณวุฒิอะไรได้อีกบ้างนะครับ